ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามักจะมีสงครามการแย่งของเล่นเป็นประจำ ฉันเบื่อกับเรื่องนี้แล้วนะ ฉันอยากหาคุณพ่อคุณแม่ของฉันให้เจอจัง ดูเหมือนว่าวันนี้ความฝันของใครบางคนจะเป็นจริงแล้ว สาวๆ แล้วฉันล่ะ ตอนนี้ลูซี่ก็คงต้องเล่นคนเดียวแล้วละเนาะ ตอนนี้เธอก็คงได้แค่ดูทีวีแบบนี้แหละ ว้าว นี่มันเอมิลี่นี่นา เธอมีสร้อยคอเหมือนกับของลูซี่เลยอะ คุณแม่คะ หนูมาแล้วค่ะ ลูซี่ต้องได้เจอกับคุณแม่ของเธอแน่นอน ที่คอนเสิร์ตของเธอน่ะ ยกเว้นว่าคุณยามจะไม่ให้เธอเข้าไปข้างในนั้น ลูซี่ไม่เคยคิดถึงเรื่องตั๋วเลย สงสัยเราต้องใช้เคล็ดลับหน่อยแล้ว ดูสิคะ ตรงนั้นมีแฟนๆแอบเข้ามาด้วยล่ะ ไหนอะดูเหมือนว่ามันจะ work ด้วยล่ะ ทางสะดวกแล้ว ตอนนี้ครอบครัวตัวจริงใกล้จะได้เจอกันแล้ว คุณแม่คะ หนูมีสร้อยคอเหมือนคุณแม่เลย โอ้ไม่นะ แบบนี้เอมิลี่เธอคงจะไม่ได้เห็นลูกสาวของเธอหรอก เธอคงต้องใช้โปสเตอร์หน่อยแล้วล่ะ คุณคือคุณแม่ของหนูนะคะ หนูอยู่นี่ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าโปสเตอร์นี้ก็ไม่ work เหมือนกัน เอมิลี่เธอลงจากเวทีไปแล้วล่ะ แต่ลูซี่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ เธอจะต้องเข้าไปหลังเวทีหน่อยแล้ว คุณแม่คะ วันนี้ฉันไม่แจกลายเซ็นนะจ๊ะที่รัก คุณแม่ นี่หนูเองค่ะ ดูสิ พวกเรามีสร้อยคอเหมือนกันเลย ไม่จริงอะ เมื่อก่อนเอมิลี่เธอเป็นคนไม่ค่อยมีเงิน เธอเลยต้องทิ้งลูซี่ไว้มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากเลยนะ ใช่แล้วค่ะคุณแม่ นี่หนูเอง ลูซี่ลูกรัก แม่กำลังรอหนูอยู่เลยล่ะ สุดท้ายครอบครัวนี้ก็ได้กลับมาเจอกันสักที ลาก่อนนะสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ตอนนี้ลูซี่จะได้ไปอยู่กับคุณแม่ของเธอแล้วล่ะ ลูซี่ นี่คือบ้านของเรานะจ๊ะ นี่คือสนามเด็กเล่นของหนู แถมตรงนั้นก็มีสระว่ายน้ำด้วยล่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเป็นของหนูแล้วนะ ถึงเวลามาทัวร์บ้านนี้กันหน่อยแล้วล่ะ ลูซี่นี่คือห้องครัวนะจ๊ะ นี่มันน่าอร่อยมากเลยล่ะ ฉันอยากลองมันมากเลย อุ๊ยตายแล้ว นี่มันพลาสติกนี่นา ทำไมคนรวยเขารสนิยมแปลกจังเลย ลูซี่อย่ากินมันเลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูก็คงคุ้นเคยกับที่นี่เองแล้วเนาะ งั้นพวกเราไปกันต่อเลยดีกว่านะ ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะจ๊ะ มันดูดีมีสไตล์มากเลยล่ะ ท่าทางนี่คงจะเป็นชีวิตของดาราชื่อดังสินะ คุณแม่คะ พวกเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่าค่ะ พวกเราโดนหุ่นยนต์โจมตีแล้ว ไม่เป็นไรหรอกนะลูซี่ หุ่นยนต์เขาทำงานที่นี่เขาเป็นพนักงานทำความสะอาดนะจ๊ะ ดูนี่สิจ๊ะ แค่บอกให้เขาทำ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้พื้นของเราก็ต้องสะอาดเรียบร้อยแน่นอน ว้าว นี่มันเยี่ยมไปเลยล่ะ คนรวยๆเนี่ยมักจะมีไอเดียเจ๋งๆแบบนี้เสมอ ลูกรัก นี่ห้องน้ำของพวกเรานะจ๊ะ หนูชอบไหมลูก แน่นอนค่ะ ที่นี่มีของเยอะเลยนะคะ มีอ่างอาบน้ำอุ่นด้วยเหรอเนี่ย ว้าว ที่นี่มีพื้นที่เยอะเลยอะ หนูสามารถว่ายน้ำเล่นที่นี่ได้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ ลูซี่ หนูน่าจะลืมเปิดน้ำนะจ๊ะ ง่ายมากเลยล่ะ ฉันว่ามันน่าจะต้องกดตรงนี้นะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย คุณแม่คะ มันก็เป็นแบบนี้ละจ้าลูซี่ เดี๋ยวหนูก็คงจะคุ้นเคยกับความร่ำรวยเองแล้วเนาะ ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วล่ะ วันนี้พวกเรามีเมนูพิเศษกันด้วย เชฟเขาพยายามเต็มที่เลยนะ กินให้อร่อยนะครับคุณเอมิลี่ ดูเหมือนว่าลูซี่จะมาแล้วล่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เธอได้มากินอาหารแบบนี้ ทุกอย่างมันดูดีมากเลย โดยเฉพาะเค้กอันนี้น่ะ แต่ดูเหมือนว่าลูซี่จะไม่ค่อยมีมารยาทสักเท่าไหร่ นี่มันส้อมงั้นเหรอ ฉันว่าคงไม่ต้องใช้หรอกเนาะ ใช้มือแบบนี้สบายกว่าเยอะ อร่อยจังเลย ถึงเวลาต้องส่งลูซี่ไปเรียนหน่อยแล้วล่ะ ช่วยจัดการเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวมืออาชีพเขาจะมาช่วยเรื่องนี้เอง เออ ห้ามใช้มือนะครับ คุณผู้หญิง ตอนเคี้ยวคุณต้องปิดปากด้วยนะครับ นี่มันฝันร้ายชัดๆ เยี่ยมไปเลยครับ อย่าลืมนั่งหลังตรงด้วยนะครับ คุณผู้หญิงตัวจริงต้องนั่งหลังตรงสุดๆเลย อ้าว ชีวิตสุดหรูหรา มันก็ทรมานเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวฉันกินด้วยส้อมก็ได้ ไม่เห็นจะ work เลยอะดูเหมือนว่าเธอจะจัดการกับพาสต้าไม่ได้ ลูซี่คงหมดหวังแล้วล่ะ ท่าทางเธอจะต้องการความช่วยเหลือหน่อยแล้ว เต็มที่ไปเลยจ้า ใช่แล้วล่ะครับคุณลูซี่ ดูเหมือนว่าลูซี่จะทำสำเร็จแล้วนะ บางทีมารยาทก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากเหมือนกัน แต่คุณคนรับใช้ก็พร้อมจะช่วยเธอเสมอแหละ เตียงในบ้านหลังใหม่หลังนี้มันนุ่มมากเลย ตื่นได้แล้วนะจ๊ะลูซี่ อะไรกันเนี่ย ถึงเวลาตื่นนอนแล้วเหรอ ลูกรัก ถึงเวลามาออกกำลังกายแล้วนะจ๊ะ มาออกกำลังกายกับแม่เร็ว คุณแม่คะ พวกเราต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอคะ ใช่สิจ๊ะลูซี่ ตามแม่มาเร็ว การเล่นโยคะตอนเช้าแบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยล่ะ แต่ดูเหมือนว่าลูซี่จะง่วงนอนอีกแล้ว อุ๊ปส์ หนูอยู่นี่ค่ะ หนูไม่เป็นไร สงสัยต้องลองอีกรอบแล้วล่ะ แต่ลูซี่ก็ยังทำไม่ได้เลย ท่าทางโยคะจะไม่ใช่ทางของเธอน่ะ หนูทำให้แม่ขำมากเลยนะลูกรัก คุณแม่คะ หนูไม่อยากเล่นโยคะแล้วอะลูซี่กลับไปทำเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เลย อือหือ ก็ได้ค่ะคุณแม่ แต่โยคะเนี่ยมันไม่ใช่กีฬาสำหรับคนอ่อนแอหรอกนะ เอาขาไว้ตรงนี้ ว่าแต่ฉันต้องเอามือไว้ที่ไหนนะ เออช้าๆหน่อยไม่ได้เหรอคะ หนูตามไม่ทันแล้วอะ นี่เป็นอะไรที่จริงจังมากเลยนะเนี่ย ดูเหมือนว่าลูซี่จะงงมากเลยล่ะ ช่วยด้วยค่ะ ได้โปรด วันนี้พวกเราเล่นโยคะกันพอแล้วล่ะ สงสัยลูกฉันต้องเข้าไปข้างในก่อนแล้ว นี่เป็นวันแรกที่ลูซี่ได้มาโรงเรียนเลยนะ อยากรู้จังว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ เฮ้ย ดูนั่นสิ นั่นมันคุณเอมิลี่นี่นา เป็นอะไรกันหรอนักเรียนทุกคน สนใจทางนี้หน่อยสิ ดูเหมือนจะมีดาราตัวจริงเข้ามาเยี่ยมห้องเรียนนี้ด้วยล่ะ สวัสดีค่ะ นี่ลูซี่ ลูกสาวฉันเองเลยค่ะ เธอจะมาเรียนที่นี่ พวกเราจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้แล้วนะ สงสัยเราต้องไปขอลายเซ็นเธอหน่อยแล้ว นี่พวกเธอมาหาฉันเหรอ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสนใจเอมิลี่กันน่ะ ใช่แล้วล่ะ ลูซี่ถูกลืมอีกแล้ว ฉันเกลียดเรื่องนี้จัง ตอนที่คุณแม่ทำงานเธอห้ามเข้ามากวนคุณแม่เลยนะแต่ที่นี่มันน่าเบื่อมากเลยอะที่นี่มีอะไรให้เด็กๆทำบ้างนะคุณแม่คะมาเล่นกันดีกว่า ลูซี่อย่าเพิ่งมากวนแม่นะลูก โอ้ไม่นะดูเหมือนว่าวันนี้ผู้กำกับจะอารมณ์ไม่ค่อยดีนี่อย่าเด็กน้อยอย่ามายุ่งกับเธอนะมาต่อกันได้แล้วล่ะ take ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามกล้องพร้อม action เอมิลี่เธอมีความสามารถมากๆดูเหมือนว่าลูซี่ก็ทำได้เหมือนกันเธอมีความสามารถในการสร้างปัญหาเก่งมากเลยล่ะ oops ทำไมต้นไม้ต้องมาอยู่แถวนี้ด้วยนะเธอเจ็บหนักมากเลยล่ะแบบนี้ที่นี่คงไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ ขอโทษทีนะคะพวกเราไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวฉันจัดการเองนะคะฉันสัญญา แบบนี้พวกเราทำงานกันไม่ได้แล้วนะ สงสัยต้องให้เงินพ่อหนุ่มคนนี้หน่อยแล้วล่ะ อย่ามาตะโกนใส่ลูกสาวฉันนะคะ ฉันชอบทำงานกับดาราผู้นี้มากเลย ฉันชอบที่กดป๊อปแป๊ะจังเลย อุ๊ปส์เล็บของฉันคุณแม่คะเป็นอะไรเหรอลูกรักโอ้ไม่นะนี่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดแต่เดี๋ยวคุณแม่จะช่วยลูกสาวของเธอไว้เองเหตุฉุกเฉินลูกสาวฉันกำลังตกอยู่ในอันตรายรีบมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะคนไข้อยู่ไหนเหรอครับดูนี่สิคะเธอเจ็บหนักมากเลยล่ะ เล็บของฉัน พังหมดแล้วอ่ะฉันเข้าใจแล้วล่ะดูเหมือนว่าสาวๆจะมีปัญหาเรื่องความสวยความงามนี่มันก็แค่เป็นเรื่องเล็บหักสินะไม่มีอะไรที่หมออย่างฉันทำไม่ได้หรอกนั่งก่อนนะคะช่วยลูกของฉันเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณเป็นคุณหมอนะคะแต่เรื่องนี้มันแปลกมากดูเหมือนเขาจะได้ทิปเยอะมากเลยฉันว่าฉันเปลี่ยนอาชีพหน่อยก็ได้มั้งเล็บของลูซี่ต้องปลอดภัยแน่นอนขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอคุณช่วยชีวิตฉันไว้เลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ดีจัง ไว้เจอกันคืนนี้นะลูซี่ ไว้เจอกันค่ะเร คุณแม่คะลองทายสิคะว่าหนูกำลังจะไปไหนไปเดทไงคะคุณแม่ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะหนูจะแต่งตัวแบบนี้เหรอลูก แต่งตัวแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวคุณแม่จะสอนให้ลูกสาวของเธอแต่งตัวเองงั้นพวกเรามาเริ่มจากการแต่งหน้าก่อนก็แล้วกันอย่าขยับนะลูกใกล้จะเสร็จกันแล้วล่ะตอนนี้เราไปเลือกชุดกันดีกว่าเนาะ ลูซี่หนูเหมือนเจ้าหญิงเลยล่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณแม่คุณแม่เนี่ยเจ๋งที่สุดเลยมีความสุขมากๆนะจ๊ะเต็มที่ไปเลยลูก ดูเหมือนว่าเรเขากำลังรอเจ้าหญิงของเขาอยู่เธอมานู่นแล้ว หวัดดีค่ะเร ลูซี่เธอดูเปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะสาวคนนั้นที่ผมขอเธอออกเดทไปไหนแล้วนะขอโทษที่มาสายนะคะ เรเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เออลูซี่ไม่มีอะไรหรอกครับผมว่าผมต้องกลับบ้านก่อนแล้วอะท่าทางเดทนี้คงต้อง cancel ไปก่อนเรเขากลัวอะไรของเขานะ ลูซี่กะว่าจะเซอร์ไพรส์คุณแม่ของเธอสักหน่อยวันนี้เธอกะจะทำพิซซ่าเป็นมื้อเย็นน่ะตอนนี้วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่าพวกเราต้องทำแป้งกันก่อนมันน่าจะต้องหวานหน่อยนะเดี๋ยวก่อนนะคุณแม่ชอบกินผักนี่นาฉันต้องหั่นให้เรียบร้อยด้วยมันต้องออกมาดูดีมากแน่นอน ตอนนี้พวกเราต้องมาผสมมันก่อน ทุกคนคงจะทำกันได้อยู่แล้วล่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้พวกเราต้องเอาไปอบด้วย มาจับเวลากันเลยดีกว่า พวกเราห้ามทำพิซซ่าของพวกเราไหม้เลยนะ มาดูกันหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ อุ๊ปส์ท่าทางจะไม่ได้กินมื้อเย็นแล้วล่ะ แบบนี้คงกินไม่ได้หรอกเนาะ คุณแม่ต้องโมโหมากแน่เลยอะ ลูซี่ มื้อเย็นเป็นไงบ้างจ๊ะ คุณแม่ก็ดูเองสิคะ สงสัยว่าคืนนี้คงไม่ได้กินพิซซ่าแล้วล่ะ ไม่ต้อง panic ไปหรอกนะลูซี่ พวกเราต้องการพิซซ่าด่วนเลยจ้ะ คุณแม่คะ อย่าลืมสั่งแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะ รอแป๊บนะจ๊ะลูซี่ มื้อค่ำใกล้จะพร้อมแล้วล่ะ ดาราอย่างเธอมักได้รับบริการที่ดีแบบนี้อยู่แล้ว นี่มันเป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในโลกเลย เบอร์เกอร์ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กินให้อร่อยนะจ๊ะลูกรัก คุณแม่คะ คุณแม่เจ๋งที่สุดเลยอะเนี่ยอร่อยที่สุดเลย ตอนนี้ทุกคนในบ้านหลับกันแล้ว ลูซี่ก็ตื่นนอนแล้วล่ะ ถึงเวลามาปาร์ตี้กันแล้ว เธอต้องโดดเด่นที่สุดเลย เรียบร้อย ตอนนี้เธอสวยมากๆ คืนนี้พวกเราต้องใส่ส้นสูงด้วย หวังว่าคุณแม่จะยังไม่ตื่นนะ ทางสะดวกแล้วล่ะ ไปกันเลยดีกว่า พวกเราต้องเดินไปที่ประตูอย่างช้าๆ อุ๊ปส์ เธอเป็นใครกันเนี่ย หนูจะไปไหนเหรอจ๊ะลูซี่ คุณแม่คะ วันนี้มีปาร์ตี้ด้วยนะคะ แม่รู้แล้วละจ้ะลูซี่ เราจะมัวเสียเวลากันอยู่ทำไมแล้ว ตามแม่มาเลยจ้าลูซี่ ในวันเกิดของลูซี่ เธออยากได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ นั่นคือเจ้าหมาตัวน้อยไง แต่ดูเหมือนว่าคุณแม่จะมีอย่างอื่นมาให้เธอนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณแม่ อย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะลูซี่ เดี๋ยวแม่กลับมา ของขวัญแบบนี้มันน่าเบื่อมากเลย ลูซี่อยากได้น้องหมามากกว่า ลูกรักขอพรได้เลยจ้ะ เออจริงด้วย ลูซี่รู้อยู่แล้วว่าจะขออะไรดี แต่เมื่อไหร่ความฝันของเธอจะเป็นจริงกันนะ เปิดของขวัญได้เลยนะลูซี่ เดี๋ยวแม่กลับมานะจ๊ะ คราวนี้คุณแม่เธอเตรียมอะไรมาให้เธอนะ ไม่จริงอะ นี่มันแพมเพิร์สสำหรับน้องหมางั้นเหรอ แต่ว่าเธอยังไม่มีน้องหมาเลยนี่นา เธออยู่นั่นไง คุณแม่จัดให้แล้วล่ะ นี่เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดของฉันเลย คุณแม่เจ๋งที่สุดในโลกเลยค่ะ แบบนี้พวกเราคงหาอะไรสนุกๆทำกับน้องหมาได้เยอะเลย ใช่ไหมล่ะ